สวัสดีครับท่านผู้เยี่ยมสำรวจ ของสถาบันรับรองคุณภาพหรือสรพทุกท่านนะครับจริงๆรอบนี้ก็เป็นรอบที่สี่แล้วที่ผมเข้ามาเป็นบอร์ดของสรพจริงๆครั้งแรกเข้ามาตั้งแต่สมัยเป็นพรพ แล้วก็อีกสามรอบอีกสองรอบที่เป็นสรพแล้วมารอบนี้ก็เป็นรอบที่รอบที่สามของสรพรอบที่สี่ทั้งหมดขององค์กรนี้ ก่อนอื่นต้องขอบคุณจริงๆที่ผมคิดว่าการที่ระบบบริการสุขภาพของประเทศไทย ให้คุณภาพที่ดีกับผู้รับบริการกับชีวิตคนไทยทั้งหลายเกิดขึ้นจากกระบวนการที่สรพทำ และปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญที่ทำให้ระบบการบริการสุขภาพดีนั้นไม่ใช่เพียงแค่การให้คำปรึกษา การการไปช่วยให้ข้อแนะนำหรือจัดการประชุมวิชาการหรือจัดการสัมมนาให้ความรู้ แต่กลไกที่สำคัญที่สุดคือการเยี่ยมสำรวจ การเยี่ยมสำรวจที่ดีสามารถไปชี้จุดที่ควรพัฒนาสามารถนำสิ่งที่ควรทำไปให้กับสถานพยาบาลและที่สำคัญมากกว่านั้นอีกคือการเยี่ยมสำรวจที่ดีให้ขวัญกำลังใจให้กับสถานพยาบาลต่างๆเหล่านั้นซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าผู้เยี่ยมสำรวจไม่เข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตนเองและไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ ผมคิดว่าหลายๆปีที่ผ่านมาสรพของเราซึ่งได้พิสูจน์ตัวเองให้กับประเทศไทยแล้วก็ทว่าไปแล้วทั่วโลกด้วยซ้ำการที่เราได้การรับรองของ อิสควา ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นง่ายๆในประเทศใดประเทศหนึ่งต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ฉะนั้นเรื่องแรกที่ผมที่ผมอยากจะย้ำคือความสำคัญของผู้เยี่ยมสำรวจ ต่อระบบคุณภาพ ต่อระบบของการดูแลสุขภาพของสังคมไทย เรื่องต่อไปที่ผมคิดว่าอยากจะขอถือโอกาสนี้เกริ่นในฐานะของ ประธาน คณะกรรมการอำนวยการของสรพชุดปัจจุบันนี้คือว่า เราอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย เรากำลังอยู่ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำเราอย่างน้อยห้าลูกที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ globalization เรื่องของ digitalization disintermediation เรื่องของ inter, uh, disruptive technology และสุดท้ายเรื่องของ climate change global warming ทั้งหมดเนี่ยจะกลับมามีผลกระทบกับระบบบริการสุขภาพ ผู้เยี่ยมสำรวจเราอาจจะต้องพยายามทำอย่างไร ให้ระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยสถานพยาบาลต่างๆสามารถโคบกับพายุทั้งห้าลูกนี้ได้อย่างต่อเนื่อง หลายๆลูกกำลังมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราเคยทำกันมาในอดีตเราลงไปเยี่ยมสำรวจผู้เยี่ยมสำรวจทุกท่านมีสิ่งที่เราเรียกว่ามี มี hard skill ชัดเจนรู้ รู้ มาตรฐานต่างๆ ความปลอดภัยต่างๆ รู้วิชาการต่างครบ ขณะเดียวกันผู้เยี่ยมสำรวจมี soft skill รู้แท็กติกวิธีการสื่อสาร วิธีการสร้างขวัญกำลังใจต่างๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เดิมมีอยู่ เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เยี่ยมสำรวจมีสิ่งที่เรียกว่า twenty-first century skills คือการพัฒนามาตรฐานต่างๆ โดยการเข้าไปศึกษาข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่ในอากาศ information ต่างๆ knowledge ต่างๆ skill ใหม่ๆ สามารถสื่อสารต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและอย่างเหมาะสม ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงตอนที่เริ่มเข้าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ในยุคปัจจุบันมันอาจจะไม่เพียงพอ โดยเฉพาะยิ่งต่อไปในอนาคต ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของพายุทั้ง ห้า ลูกอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ มันมี skill อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าผู้เยี่ยมสำรวจอาจจะต้องเริ่มเข้ามาคุยกัน คือ Meta Skill เป็น skill ที่จะทำให้เราสามารถพร้อมที่จะสู้กับการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่เกิดขึ้น มีขวัญกำลังใจที่เข้มแข็งตลอดเวลา และสามารถถ่ายทอดสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้สถานพยาบาลที่อาจจะเกิดกับเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่ไม่คาดการณ์มาก่อน ยกตัวอย่างเช่น การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างที่เพิ่งเกิดไป สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าก็จะเป็น skill หรือทักษะที่สำคัญของผู้เยี่ยมสำรวจยุคใหม่ จากนี้เป็นต้นไปเพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต Hard skill ที่ต้องปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆ Soft skill ทำให้ทำงานประสานงานกับทีมงานกับสถาบันที่ถูกเยี่ยมสำรวจได้เป็นอย่างดี รวมทั้งสังคม twenty-first century skill ทำให้เราเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายคือ Meta skill ผมหวังเป็นอย่างยิ่งและผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผู้เยี่ยมสำรวจทุกท่านจะสามารถมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ และพร้อมถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้กับสถานพยาบาลทุกแห่งที่ผ่านการเยี่ยมสำรวจ เพราะทั้งหมดนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันทำให้สังคมไทยมีสุขภาพที่ดี เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยความพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก ขอบคุณอีกครั้งกับความทุ่มเทความมานะทุกท่านของทีมงานเยี่ยมสำรวจของสรพนะครับ เนื่องในวันปีใหม่ที่ถึงนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสุขทั้งทางกายทางใจตลอดปีใหม่นี้ อานิสงส์จากสิ่งดีๆที่ท่านดำเนินการมาตั้งแต่ในอดีต เป็นเกราะกำบังให้ทุกท่านห่างไกลจากสิ่งเลวร้ายที่อาจจะแวะเวียนเข้ามา สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ